รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรม สมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่3นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยัสสะสะทิสีวาจา ติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในบาลีคาถาซึ่งได้ยกมา เรียกว่าเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า หทัยสะสัทธิสีวาจา ถ้าแปลเป็นปกติก็วาจาเช่นเดียวกับใจ แต่ถ้าแปลให้มันตรงตัวก็วาจาสะท้อนจิตใจของคนพูด พูดอย่างไรนะ ใจมันเป็นอย่างนั้น แล้วพูดโดยคำอะไรก็เรียกคำปั้น คำที่เราปั้นขึ้นมา กับพูดด้วยการพลั้งวาจาออกไปมันก็แตกต่างกัน ไอ้คำพลั้งตามคำพูดตามปกติของคนเนี่ยสะท้อนจิตใจของคนคนนั้นเลย เราจึงได้กล่าว ในตอนที่สองว่า ตอนที่สองคือตอนที่แล้วว่า วาจาก็ถ้าแบ่งเป็นภาษาบาลีก็มีสองประเภทคือทุพภาษิต ว่าพูดไม่ดี สองวาจาสุภาษิตแปลว่าพูดดี งาม คนเราเกิดมานี่มันก็อยากจะฟังสิ่งที่ดีงาม ท่านทั้งหลายก็อยากจะฟังใครเขาพูดที่ดีงาม เราฟังเพลง ทั้งภาษาทั้งดนตรี เราก็อยากฟังเพลงภาษาดนตรีที่มันดีงาม แล้วแต่อารมณ์เพลงของมัน ว่าอารมณ์เพลงมันจะไปทางไหน แต่ภาษาในอารมณ์เพลงมันก็ดีงามถ้าภาษาอารมณ์เพลงกาก ขยะถอยไปมันก็ฟังได้ แต่ว่า มันไม่ได้ดังชั่วชาติมันดังชั่วคราว เพราะหูของเรานี่มันเป็นหูอะไรฮะ เป็นหูที่ มัน จิตมันรับอารมณ์ไง ก็ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วหูคนอื่นล่ะเขาเป็นไรเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างเราเหมือนกันเขาก็อยากจะฟังสิ่งนั้นเหมือนกัน สิ่งใดที่เราชอบ ก็จงทำสิ่งที่ เราชอบนะ ให้เขาด้วย สิ่งใดที่เราไม่ชอบ ก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับเขา ทุพภาษิตเนี่ยนะคำ บ่นว่า นินทาด่าประจานระราน ทำลายผลาญสามัคคีเราชอบไหม เราชอบฟังไหม ถ้าเกี่ยวกับตัวเราถ้ามีคนตำหนิมาเนี่ย คุณ เลิกพูดสักทีทำลายผลาญสามัคคีเนี่ยเลิกพูดสักทีเราไม่ชอบ อันนี้ติดเป็นสันดานแล้ว แต่บอกเอ้ยทำไมบ่นจังเลย ทำไมว่าทำไมนินทาทำไมด่าประจานทำไมระราน แล้วก็ปฏิเสธว่าเปล่า แต่มันเป็นน่ะ สำรวจตัวเองดูสิว่าอะไรที่เราไม่ชอบ ก็อย่าไปทำ อะไรที่เราชอบ เราก็ทำกับคนอื่นเขาบ้าง เพราะเขาชอบ เพราะเราชอบเขาต้องชอบแน่ๆแล้วเมื่อเขาชอบใจแล้วเราก็ได้ประโยชน์มากมาย ถ้าเขาไม่ชอบใจเราก็เสียประโยชน์ไป ต้องเอาตัวเราเป็นเกณฑ์ เราชอบได้รับคนอื่นเขาก็ชอบรับเหมือนกัน พอเราได้รับเรามีความสุขนะท่าน แล้วเราก็จะเกลียดคนมัธยัสถ์ขี้เหนียว ขี้ตืด แล้วคนอื่นถ้าเขาอยู่กับเราแล้วเรามีนิสัยอย่างนั้นนะ เขาก็ไม่ชอบ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ มือที่ให้เนี่ยมันอยู่เหนือมือผู้รับนะท่านนะ แม้กระทั่งพระเนี่ยพระรับเนี่ย มีพระไทยท่านนั้นนะที่เขาเอาอะไรฮะ ที่พระกษัตริย์ท่านบอกว่าเอาผ้ารับประเคนท่านกลัวโดนมือผู้หญิง พระพม่าเขาประเคนมาก็รับอย่างเงี้ยใส่ภาชนะมาเขาไม่โดนมือผู้หญิงหรอก พระประเทศอื่นเขาไม่มีผ้า รับประเคนนะ ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากมันก็รับประเคนได้ก็ดูสีมัน สีฟ้าอ่อนๆก็ได้ท่าน ถวายผ้าอะไรพระได้นะถวายผ้าเช็ดหน้าไม่ได้ทวงมาหลายทีแล้วนะ ทวงมาหลายทีแล้วโยมอาตมายังไม่เคยเห็นโยม ถวายผ้าเช็ดหน้าพระสงฆ์เลย อ้าวสมมติถ่ายทีวีอย่างเงี้ยนะ ถ้าตอนนี้เป็นมันล่ะอาตมาเนี่ยมันกะโหลกมันเป็นงี้ ถ้าสิวขึ้นตรงนี้นะฮะ เป็นเขาขึ้นมาเลยสมัยเป็นหนุ่มๆอ่ะ จะโยมบอกเนน เขางอกข้างไง กับโอ้โหมันงอก บอกแม่ สงสัยชาติก่อนผสมเขาให้เมีย ชาตินี้เลยเป็นเวรกรรม ถ้าหน้าเป็นมันละท่าน จะอะไรเช็ดอ่ะ ระหว่างกระดาษ กับผ้าไหนดีกว่ากันท่าน ผ้าดีกว่า โยมก็เหมือนกัน พอเช็ดหน้าดีๆถวายพระบ้าง นะ เนี่ยสมัยก่อนนี่เขาห่ออย่างเงี้ยท่าน โอ้โหไม่อยากนะโยมขี้มูกเยอะ สมมตินี่เป็นช้อน จะลงสลาเขาทำอย่างนี้นี่ท่าน เขาห่อช้อนอย่างนี้ นะคลุมช้อนไปแล้วห่ออย่างนี้แล้วม้วนอย่างนี้ ม้วนเสร็จแล้วมันจะเหลือปลายเอามาผูกกัน แล้วพอไปแล้วก็ต้องคลี่ออกแบบนี้นี่ คลี่ออกแบบนี้ แล้วก็เอาผ้ามาพับวางไว้ข้างๆเคียงข้าง เอาช้อนมา แล้วรู้นิสัยเลยท่านช้อนอัลปาก้าท่านดูช้อนเงินฝรั่งกันแล้วกัน ช้อนเงินฝรั่งหรือช้อนอัลปาก้าดูสิ ต้องขัดด้วยมะขามเปียกนะท่านนะ ต้องขัดด้วยอะไรฮะ ถ้ามีมะขามเปียกผสมอะไรขี้เถ้าถ้ามันเลอะเยอะๆแล้วล้างน้ำแล้วขัดให้เป็นเงา จะได้เป็นสุขอนามัยประจำตัวพระ เวลาไปนั่งร้านอาหารทำไมต้องมีเขาต้องมีผ้าให้เรา เขาพับเป็นรูปอะไรเป็นกรวยใช่ไหมเป็นกรวยใช่ไหม เขาจะวางไว้เขาเรียกอะไร napkin ใช่ไหม napkin เช็ดปากก็ได้ ถ้ากินอาหารแห้งๆก็เอาไว้ซับปาก ถ้าปากก็ซับนิดๆ หรือเสียบไปตรงนี้ก็ได้กันหก แต่โยมไม่ถวาย ผ้าพระ ถวายเป็นผ้าขนหนู มันไม่ได้มันหนาท่าน เข้างานใหญ่ๆเนี่ย แล้วใครมันจะไปเตรียมอะไรฮะเตรียมกล่องทิชชู่บนธรรมาสน์อ่ะ พระน้ำลายไหลท่านก็ <coughs> เอาซะหน่อย ไม่ใช่พูดแล้วน้ำลายมันอยู่มุมปากเนี่ย เป็นคนต้องพกภาชนะ แล้วสมัยก่อนไม่ใช่นะเขาอวดกันนะท่านนะนี่ ไปดูรูปเก่าๆเถอะคุณน้ำคุณนางสมัยก่อนพระสงฆ์สมัยก่อนนี่เขาอย่างนี้นี่ท่านเวลาเขาถ่ายรูปท่านอย่างนี้เนี่ย สมมตินี่เป็นเก้าอี้ใช่ไหมท่านเขาต้องอวดผ้านี่ผ้าเช็ดหน้าอย่างนี้ เขาจะวางอย่างนี้ แสดงว่า ผ้าเช็ดหน้าเป็นวัฒนธรรม แต่โยมไม่ถวาย เพราะหมายละเอียดละเอียดกันเดปโถจิมทอมสัน คนไทย ผ้าไหมดีๆนะท่านนะลองดูซิว่ามันกี่เส้นที่ทำภาชนะพอดีพอดีจิมทอมสันผ้าไหมมันเช็ดหน้าได้เหรอ พอซักน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วซักผงซักฟอกเรียบร้อยแล้วท่านขยี้ขยี้ขยี้มันเหลือนิดเดียว พอตัดเสร็จแล้ว เช็ดโอ้โหท่านมันรีดไขมันนะ โยมไปญี่ปุ่นบอกว่าท่านเอาอะไรบอก ซื้อภาชนะจากญี่ปุ่นให้ด้วย พระญี่ปุ่นทำภาชนะดีแต่ไอ้ลายที่เป็นลายการ์ตูนไม่เอานะ เอาผ้าลายพื้น แต่ว่าก็จีวรถวายก็เยอะแยะแล้ว ก็ถวายภาชนะพื้น ดีๆไม่ได้เหรอ อาตมาที่สมัยก่อนเนี่ย เพื่อการบินไทยที่ยังไม่เกษียณน่ะสมัยก่อนรู้จักกันบอกพี่ ฝากซื้อภาชนะเอาแบบผู้หญิงบนผู้ชายนะ อาตมาก็ยื่นให้คนละ2 ผืน บอกท่านรับไม่ได้แล้วท่านทำไม เขาถือว่าให้ภาชนะแล้วจะร้องไห้บอกบ้าสิ ใครเขาไปกำหนดอย่างนั้นล่ะ ให้เอาไปนับ ให้เอาไปซับเหงื่อเวลานับเงินเยอะๆในเหงื่อแตกเหงื่อแตนนั้นซับเข้าไป รหัสภาพพกภาชนะให้เคย ก็คุยหน่อยแล้วโยมจะทำไม่ทำไม่รู้นะ เห็นถวายพระอะไรก็เยอะแยะไปหมดภาชนะ ดีถวายพระไม่ได้ แล้วกองไม่แหมท่าน ดีๆเนี่ยมันผืนแล้วเป็น200-300นะ ถ้าคนญี่ปุ่นมันเท่าไหร่600 เยน แล้วเขาจิมทำสายเขาเนี่ยเขาจะเรียงมาอย่างนี้เนี่ยเขาพับเรียง มีตั้งหลายยี่ห้อท่าน ไม่มีอะไรภาชนะจาก Made in China เนี่ยไปซื้อข้างวัดเนี่ยแต่มันเล็ก ทำมาดูว่า อะไรเราชอบเราก็ทำ อะไรเราไม่ชอบอย่าไปทำกับคนอื่น ให้สิ่งที่ชอบใช่ไหมฮะ เราก็ได้สิ่งที่ชอบ ให้สิ่งที่ดีเราก็ได้สิ่งที่ดี แต่มันไม่ได้วันนั้น มันต้องได้วันอื่นท่านเชื่อเถอะ ไม่ได้วันนั้นต้องได้วันอื่น ไม่ดีจะไปให้เขา ให้ทำไม เนี่ยอะไรนะ ที่อะไร แผ่นดินถล่มอะที่อะไรนะ เขาเรียกตุรเกีย ตุรเกีย นั่นแหละเป็นแล้วก็ตุรกีใช่ไหมฮะกับซีเรีย ซีเรียแย่หน่อยเพราะว่าถูกกีดกันทางการค้าเนี่ยถูกคว่ำบาตร คนก็ทุกข์ทรมานพระโถเอ้ย หงายบาตรซะเถอะ แต่ว่านี่เราพูดปรับทุกข์กันนะเขาคงไม่ได้ยินแล้วเขาคงฟังภาษาเราไม่ออกหรอก ก็เป็นดินไหว แผ่นดินไหวคืออะไรฮะคือมันอาจจะมีรอยล่งรอยเลื่อนเราก็เดากันไปถ้า รัฐบาลไทยก็ส่ง ช่วย500 ล้านใช่ไหม พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไป แต่ในเบื้องหลังเราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะทรงช่วยอะไรไปก็ได้ แต่ไม่ได้ทรงแถลงข่าวเท่านั้นเองเนี่ย การช่วยเหลือในต่างประเทศระหว่างกษัตริย์ต่อกษัตริย์กับอะไร เมืองต่อเมืองเนี่ยมันเป็นโอกาส รัฐบาลไทยก็ส่งแพทย์ไปก็ดูสิท่านดู ก็ออกไปออกรายการหนึ่งบอกว่าจะส่งอะไรไปก็แล้วแต่นะฮะเงินบางทีก็ไม่จำเป็นอาหารที่มีฮาลาลนะ ที่มีตาฮาลาลมาให้หมดก็แล้วกันเนี่ย เสื้อผ้ากับไอ้เก่าๆอย่าไปนั่นอย่าไป เอาที่มันสะบัดได้เลยท่านแล้วมันสะอาดเลยเพราะว่าน้ำท่าหายาก เวชภัณฑ์ ยารักษาโรค ส่งไปสิ อาหารการกินเนี่ยเมืองหนึ่งเนี่ย อาตมาไม่ทราบว่ามันนั่งเครื่องบินกี่ชั่วโมงคือกี่ชั่วโมงนะ ตุรกีจากไทยไปตุรกี ตีตราฮาลาลไปเนี่ยไอ้นู่น ตาฮาลาลนี่มันนี่ บางทีไม่ต้องตีตาเดี๋ยวนั้นหรอกฮะเพราะเวลาขอเนี่ยมันเสียตังค์นะ บางทีเนี่ยนะบริษัทไปตีตาฮาลาลเนี่ยนะฮะ ต้องไปเสียเงินอะไรเกี่ยวกับบำรุงศาสนาเขาอะ ก็ให้ผู้นำศาสนาในเมืองไทยมุสลิมเนี่ยท่าน ศาสนาอิสลามเนี่ย นะก็ตีตาฮาลาลไปสิท่านไม่ต้องไปตีที่ซองมันหรอกบอกเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ากินได้ ตีมันที่หน้ากล่องนี่แหละ แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยขนมในเมืองไทยขนมประเทศใกล้เคียงเนี่ย กับนมเนี่ยมันขนส่งได้เท่าไหร่ วิเคราะห์ซะหน่อยช่วยเหลือคนเนี่ยจะครองใจคนเนี่ย ให้สิ่งที่จำเป็นกับให้สิ่งที่เขาต้องการ น่าจำไว้ ความจำเป็นเนี่ยมันต้องถูกอะไร ถูกกำจัดออกไปก่อน แล้วอาหารมันต้องกินทุกวันเนี่ยเด็กเล็ก อดอยากไม่มีพ่อไม่มีแม่นะพ่อแม่ตาย บางคนลูกตายบางคนฝังอยู่ในซากตึก แล้วก็ช่วยเป็นของไปสิฮะ ผู้นำมุสลิมในประเทศไทยเขามาตีตาฮารานไป เอา ตีที่หน้ากล่องเลยนะฮะประทับตาฮารานไปเลย ข้างในไม่มีแต่ว่าผมประทับตราไว้แล้ว เพราะขนมพื้นบ้านเนี่ยมันจะตีตาฮารานได้ยังไงท่าน อาตมาถามหน่อยเถอะ ตีตาฮารานเนี่ยมันหมายถึงว่าสินค้าระดับ ส่งออกต่างชาติไปประเทศมุสลิมด้วย แต่ถามว่าอาตมาทำขนมเนี่ย สมมติอาตมาทำขนมแห้ง ทำคุกกี้แห้งเอา ก็ขายตามขายอะไร ก็ทำขายกันไป แต่อยากจะช่วยอยากจะรวมกันช่วยอ่ะ กล้วยท่งกล้วยทอดนะฮะกล้วยไม่มีใครทอดด้วยน้ำมันหมูหรอกท่าน กล้วยทอดทุเรียนทอดเมืองไทยมันก็ทอดได้ตั้งเยอะแยะ อาหารแห้งอ่ะ มันไม่ไปไม่ติดตาฮาราว แล้วส่งไปสิท่าน แล้ววันวันหนึ่งก็ส่งไปส่งไป ไอ้ที่มันฟูฟูแต่ปริมาณมันน้อยจะไปส่งปริมาณมันเสียพื้นที่ไงท่าน เอาที่ชิ้นสองชิ้นแล้วนะกินนมไปกล่องเนี่ยมันอึก มันก็อยู่ได้แล้วบางทีนะท่าน คุกกี้สองอันเนี่ยดีๆนะท่านนะ นมกล่องหนึ่งเนี่ยดีฝากกินข้าวสองจาน คุณค่าของมันให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ซีเรียก็ สงสาร ไอ้สเพสตูเนี่ยเป็นสเพสตาสเพสตาได้ไหม นี่จะเป็นสเพสตรูกันอยู่นั่นแหละณยุคนี้ณวิกฤตนี้ มนุษย์ก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็อะไรยูนิเซฟเขาก็ต้องช่วย ธนาคารโลกเขาช่วยเท่าไหร่แต่ธนาคารโลกเขาจะมีวิธีช่วยเป็นเงินแล้วจะไปให้ใครจัดซื้อจัดอะไรต่ออะไรนะฮะ มันก็ต้องมีท่านบ้านยังไม่มีที่อยู่เลยแล้วหนาวอีกกี่เดือนเนี่ย เราเด็กต้องใช้เสื้อกันหนาวขนาดไหนแล้วประเทศนั้นมันหนาวกี่องศาลบกี่องศา มันไม่ใช่ไหมฮะ ลบกี่องศาล่ะ แล้วเด็กเขาไม่มีพ่อมีแม่มาอยู่ในอ้อมกอดทำไง ของเก่าอย่าไปบริจาคเลยท่านของเก่าเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยบริจาคไปท่าน แต่งานอย่างนี้ต้องใช้ของใหม่ๆของใหม่ๆแล้วฆ่าเชื้อโรคสิ เชื้อโรคเยอะ ก่อนจะส่งไปก็ทำความสะอาดซะวิธีความสะอาดไม่ต้องซักก็ได้ท่าน ใช่ไหมเอาน้ำยาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดแล้วใช้ไดร์ เป่าผมเนี่ยฟืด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 ข้างนอกข้างในน่ะ เราปิดป้ายเลยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วคลีนแล้ว ด้วยแอลกอฮอล์ ไอ้เชื้อโรคมันก็ตายไม่ใช่ใส่ไปคันโอ้ย ให้อะไรก็ให้คนมันดีๆท่านให้ของดี โยมถวายจีวรมันเนี่ย ภากาสีนี่ที่คุยโม้ให้ฟังเนี่ย เราต้องขออภัยโยมด้วยนะมันจะอยู่กับอาตมา เขาจะอยู่กับอาตมาอีกนานเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ ถ้าปะเหมาะโชคดีของอาตมาไปเจอพระดีๆท่านทัก อาจจะไม่อยู่กับอาตมาก็ได้ ให้ของดีเข้าไป นี่คือสิ่งที่หันมาดูคำพูดเหมือนกัน คำพูดสุภาษิต เราไม่ชอบทุพภาษิตแน่นอน แล้วมีใครมาตำหนิเราว่าพูดจาเป็นทุพภาษิต ทั้งละ ทั้ง บนว่า นะนินทาด่าประจานละรานทำลายความสามัคคี เราไม่ชอบแต่ความจริงเราทำ แต่ถ้าใครมาทำกับเราเราดันไม่ชอบ ก็คุณเป็นอยู่แล้วอ่ะ บอกเห็นไหม คุณไม่ชอบแล้วคุณมาทำกับเพื่อคนอื่นเขาทำไม แล้วคุณชอบแบบไหนล่ะคุณก็ต้องหัดแบบนั้นด้วยสิ หัดวาจาเป็นสุภาษิตดีงาม ดีงามคืออะไรท่าน ดีงามคือแบบพูดให้จิตมันดี พูดจิตมันดีคือพูดดี พูดเด่น พูดดังพูดชวนฟัง พูด ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ พูดผูกมิตรไมตรี พูดเพื่อ ให้คนสามัคคีดีกัน นี่คือวาจาสุภาษิต จะเปล่งวาจางามเนี่ยเขาบอกพระเจ้าตรัสวาจางามให้สำเร็จประโยชน์ มันสำเร็จประโยชน์จริงๆแล้วใครๆมันก็อยากฟังพูดดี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  น้ำเสียงดี ลีลาดีความปรารถนาดีนี่เขาเรียกพูดดีแล้วถ้อยภาษาดี จิตใจเราต้องดีก่อน ต้องตั้งเจตนาต่อผู้พูด ว่าอยู่ในระดับไหน งานอย่างนี้พูดเพื่ออะไร จะพูดทำไม การนั้นเป็นการควรพูดไหม คำพูดมันดีไหม เขาพูดดีนี่มันโอ้โหคำว่าพูดดีนี่มันเยอะนะท่านนะ มันกินความหมายเยอะแต่ความปรารถนาดีมีความสำคัญ มันตั้งความปรารถนาเรียกคำพูดดี ลีลาดี น้ำเสียงดี น้ำเสียงดีไม่ต้องเสียงหล่อไม่ต้องเสียงหล่อ เสียงเรานี่แหละ น้ำเสียงดี บุคลิกที่แสดงดีด้วย นี่เขาเรียกพูดดีเต็มองค์ประกอบ พูดดีแล้วฮะ ปากเราเนี่ยพูดเด่น ไม่ใช่พูดอวดเด่นนะท่านคำพูดคำเดียวมันเด่นนะ คำพูดคำเดียวเนี่ยมันที่เราพูดต่อคนเนี่ยมันเด่นพวกเดียว จำได้ว่าไปนู่นไปเทศ งานศพแม่ชีสมจิต วัดใหญ่ชัยมงคล ท่านเจ้าคุณ คุณแม่เสียชีวิตแล้ว ท่านเจ้าคุณมาเทศงานศพคุณแม่ให้หน่อยสิ แล้วก็ ฌาปนกิจเมื่อไหร่ล่ะ เนี่ย พรุ่งนี้ท่านเจ้าคุณเทศแล้วก็เทศบ่ายแล้วก็เดี๋ยวก็ฌาปนกิจ คำเดียวท่าน นั่งไปในรถยังงงๆอยู่ฮะ ฌาปนกิจศพ โอ้ เหลือกี่นาทีโว้ย นะฮะ จะถึงวัดแล้วเนี่ยยังไม่รู้จะเทศเรื่องอะไรเลยท่าน กตัญญูเขาก็เทศกันหมดแล้วหมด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  เอางี้ พ่อแม่ฝากเราไว้ กี่เรื่อง ก็อันหนึ่งเขาก็บอกหมดแล้ว ก็นั่งเขียนเอาจิตใจของพ่อแม่ มาใส่ในตัวเราเราไม่ใช่พ่อแม่ ฝากไข้ไว้พยาบาล ฝากซากสังขารให้ฌาปนกิจ ฝากดวงวิญญาณไว้ให้ทำบุญ กุศลอุทิศ ฝากภารกิจไว้ให้รับผิดชอบ สี่ประการนี้ ได้ความ นี่มัน20 กว่าปีมาแล้วนะท่านผู้ชม20 กว่าปีก็โคศกก็ไป โยมก็พอใจ เข้าใจ พ่อแม่มีบุญคุณยังไงเขาแลกกันมาหมดแล้ว เอาเรื่องจริงมาพูด ฝากไข้ไว้พยาบาลยังไงพูดไปเลยฝากซากสังขารให้ฌาปนกิจ เหตุผลมันเป็นยังไง ฝากดวงวิญญาณไว้ให้ทำบุญกุศลอุทิศ ฝากภารกิจไว้รับผิดชอบ แต่มันยังมีไส้ในนะไว้อธิบาย เทศทีเดียวก็ งานนั้นก็ดังแล้วท่านถูกไหม งานนั้นก็เด่นแล้ว เป็นคำพูดที่เด่นแล้วท่าน โอ้โห ท่านเจ้าคุณเทศดี เทศดีก็ย่ามตรงสิครับ เพราะเจ้าภาพถวายเยอะๆก็ถวายพระไปสิ รางวัลลูกศิษย์ไป ถามทำไมอ้าวเจ้าภาพเขาพอใจใน คำพูดเรา แล้วในเวลาจะพูดอะไรเนี่ยนะคำว่าเด่นไม่ใช่ว่าไปเข็นคนอื่นนะเราเด่นนะ ไปสำลากไป ขากเสมหะ แล้วเราเด่นไม่ใช่ คิดประดิษฐ์กรองให้มันดีและมันมีเหตุผล ถ้าไปเลียเจ้าภาพแล้วเสร็จท่านเจ้าภาพดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เสร็จ ก็บอกพระนะเฉลี่ยเจ้าภาพเขาก็รู้สิท่าน พูดจริงๆเรื่องความกตัญญูก็เทศกันหมดแล้ว แต่คนที่ตายไปแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่คิดอย่างไร กับลูกทุกคน อาตมาไม่ได้ถามพ่อแม่อาตมา แต่ต้องถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่คน แก่แล้วเราหวังอะไรจากลูก เราก็เอาคำพูดสี่คำไป เดี๋ยวนี้พระก็ยังใช้โฆษกก็ยังใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรเนี่ยพูดให้มันเด่น พูดเด่นไม่ใช่พูดเข็นคนอื่น พูดเด่นคือคำพูดที่ มีเหตุมีผล แล้วก็ฟังง่ายจำง่ายนำไปใช้ได้ จึงขอเงื่อนงดเลื่อนลดคำพีเทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ ขอบุญฟังเทศตามใจจำนงจงได้เสริมส่งให้วัฒนา อายุยืนยาวอยู่ราวๆร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองไหลหนองเนื่องมาเมื่อสายธาราอย่าให้ขาดมือ ให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือ ยศศักดิ์โสพลผู้คนเลื่องลือ เกียรติก้องระบือด้วยคุณความดี ให้มีพลังดังพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์ ผิวผ่องยองใหญ่ไร้ฝ้าราคี ตลอดชีวิตมีสุขสำราญ อำนาจไตรรัตน์พิพัฒน์ผลผล ให้โยมสุขล้นในทุกสถาน ได้เทศนามาพอประมาณ ขออวสานเอวังก็มีด้วยประการฉนี
คุณผู้ชมคะ ใครๆก็อยากที่จะฟังแต่วาจาที่ดีงามด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เมื่อสิ่งใดที่เราชอบ เราก็ควรทำสิ่งนั้นให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ การเลิกใช้วาจาสุภาษิตคือคำพูดที่ผู้พูดได้กลั่นกรองดีแล้ว ด้วยใจที่ผ่องใส จึงเป็นเครื่องที่สะท้อนจิตใจของผู้พูดได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเราพูดสิ่งที่ดี สิ่งดีๆก็จะตามมาในชีวิตของเราด้วยค่ะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ